สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ เขาที่เป็นคนรักของคุณนั้นน่ะ เขาจะชอบอะไรในตัวคุณ มีสามกองให้เลือกนะคะ วันนี้เป็นกระต่ายน้อย กองที่หนึ่งก็คือ กระต่ายน้อยถือรูปปลา กองที่สองก็คือ ถือถุงเงินถุงทอง กองที่สามก็คือ ถือป้าย ทำสมาธิให้ดี สะดุดตากองไหนก็ให้เลือกกองนั้น หรือชอบกระต่ายตัวไหนก็ให้เลือกตัวนั้นนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบในที่คุณนั้นวางตัวดูดี แล้วก็ยังมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นคนที่คู่ควรเหมาะสมที่จะมาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกของเขา ยังเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่น ชอบที่คุณเป็นคุณในตอนนี้แหละ เหมือนเขารู้สึกว่าได้อยู่กับครอบครัวคนรัก เป็นแบบตัวพ่อตัวแม่ ที่หาได้ยากยิ่ง เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโปรดให้ และยังเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี มีความเป็นแบบแม่ศรีเรือน เหมาะที่จะเป็นศรีภรรยา หรือว่าเป็นสามีที่ดี และยังมีความรับผิดชอบที่สูง และยังเป็นคนที่ดูแบบสูงศักดิ์เลอค่า หาได้ยากยิ่ง เหมือนหญิงตัวพ่อตัวแม่ที่แบบฟ้าประทานให้กับเขาก็ได้ เขารู้สึกว่าสบายอกสบายใจไม่ได้อยู่กับคุณ ที่เขาจะสัมผัสได้ถึงพลังความอบอุ่น เหมือนถูกคุณนั้นปกป้องอยู่ตลอดเวลา หรือเหมือนคุณนั้นเป็นดังมารดาของเขา ต้นแบบที่เขาต้องการปรารถนาอยากจะได้มา ทั้งสวยงามภายนอกและภายในใจ และยังเป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ รู้สึกว่าเวลาอยู่กับคุณรู้สึกมันสบายอกสบายใจ รู้สึกสงบร่มเย็นในหัวใจ แล้วก็เป็นอะไรที่มั่นคงได้ และยังความที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบร่าเริงสดใส ดูเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนวัย ก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบดูดี มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบเรียบหรูดูแพง น่าเสน่หา น่าดึงดูดเย้ายวนสายตา ทำให้เขาแบบหลง ทำให้เขาแบบอยากจะเข้ามาค้นหัวใจของคุณ แล้วน่าจะเป็นคนที่แบบดูแบบเข้าถึงยากด้วยในความคิดของของเขานะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบวางตัวได้ดีได้เก่ง ยากที่ใครจะเข้ามาได้ ก็คือแบบถือตัวถือใจเอาไว้แบบไม่ให้ใครเข้ามาได้ง่ายเขาอาจจะชอบในความเป็นคุณ ที่เห็นความสำคัญของตัวเองด้วยที่เขาสัมผัสถึงตัวตน รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบ ดูลึกลับน่าค้นหา ถ้าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ ถ้าคนไหนที่แบบไม่ได้อยู่ใกล้คุณเขาจะสัมผัสไม่ได้ แต่ถ้าคนที่สัมผัสได้จะต้องเป็นคนรัก ที่แบบเข้าใจ เหมือนเป็นคนที่แบบ รักใครก็รักแบบบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบ หน้าตาผุดผ่องใสอยู่เสมอ เขาอาจจะ คิดว่าคุณนั้นแบบสะกด สะกดจิตใจเขาได้ก็ได้ทำให้เขาแบบรู้สึกหลงรักอยากทำให้คุณแบบ รักเขา หรืออาจจะเกิดจากความที่คุณเป็นคนแบบจริงใจ และยังดูแบบโดดเด่นเป็นสง่าดูดีมีออร่าน่ารักน่าสดใสดูอ่อนโยนอ่อนวัยแบบไม่เหมือนใครที่เขาเคยรู้จัก มาก็ได้เหมือน ยังเป็นคนที่แบบ รักความก้าวหน้าแล้วก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และยังเป็นคนที่แบบมีพลังใจที่ดีที่มีความคิดดีคิดบวก เป็นดั่งแสงสว่างที่นำทาง ให้กับเขาเหมือนเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขารู้สึก ได้สำเร็จสมหวังในหน้าที่การงานได้ไวทำให้เขารู้สึก มีความหวังพลังแรงใจอีกครั้ง ตั้งแต่มีคุณเข้ามาเหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีพลังงานที่บวกเยอะเหมือนไปเยียวยารักษาบาดแผลใจให้กับเขาให้เขาเห็นถึงความสุขสงบร่มเย็นในหัวใจตั้งแต่มีคุณอยู่ในชีวิต แล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายรักสงบ แล้วก็เป็นคนที่แบบรักครอบครัวและเป็นคนที่ ให้คำปรึกษาได้ดี ยังมีคำชี้แนะแนวทางที่ดีให้ กับคนอื่นได้ด้วยแล้วก็ดูจริงใจใส่ซื่อบริสุทธิ์แล้วก็มีเหตุมีผลมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดรอบรู้ เท่าทันเข้าใจในคนรักแล้วก็เป็นคนที่ น้ำใจงาม เป็นคนที่แบบ ดูดีมีความรู้มีการศึกษาหรือชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอแล้วก็เป็นคนที่แบบ รักธรรมชาติฉลาดรอบรู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คิดการไกล มีจุดมุ่งหมายที่ดีที่สำคัญ และยังมี กลยุทธ์วิธีที่ทำให้เขารักเขาหลงแบบ หัวปักหัวปั๊มในตอนนี้ก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เขา คิดว่าคุณนั้นแบบไม่เหมือนใครทำให้เขารู้สึกท้าทายในหัวใจในชีวิตของเขาที่เขาอยากจะ ทดลอง เข้ามาค้นหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ ยังมีการแบบพูดจาดี ดูดีมีเสน่ห์ มีคารมคมคาย บาดอกบาดใจทำให้เขารู้สึกยิ่งหลงรักหลงกลในความเป็นคุณ และยังเป็นคนที่แบบ ชอบเรียนรู้อยู่เสมอ ดูเป็นคนที่แบบ ไม่ซ้ำซากจำเจก็ได้ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ยังเป็นคนที่แบบมีเสียงหัวเราะ เป็นคนที่แบบพูดคุยกันได้ในทุกเรื่องราว เข้ากันได้ดี เป็นปี่เป็นขลุ่ยดังปาฏิหาริย์นำพามาให้กับเขาได้พบได้รู้จัก เป็นคนที่แบบเขาไม่คาดคิดว่าเขาจะ เจอคุณแบบที่คุณ เป็นอยู่ที่เหลืออยู่ ที่รอเขาอยู่ก็ได้ เขารู้สึกเหมือนประหลาดใจ ที่ทำให้เขารู้สึกอ่อนไหวไปกับคุณได้ก็ได้ และยังเป็นคนที่แบบดู จริงจังจริงใจ และยังเป็นคนที่ดูแบบ โรแมนติกแสนหวาน ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร อยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบ มีความสุขสงบร่มเย็นในหัวใจ และยังเป็นที่ปรึกษาได้ และยัง รู้สึก สะดุดตาสะดุดใจในความเป็นคุณที่อาจจะเป็นคนแบบดูดีเก๋ไก๋สไตล์ในของคุณที่แบบ หล่อสวยรวยเท่เก่งกาจ ฉลาดรอบรู้ รู้สึก เป็นคนที่แบบรู้ใจเขาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณกับเขาจะสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจ แล้วก็เป็นคนที่ ไว้วางใจได้ แล้วเขาคิดว่า ดังปาฏิหาริย์นำพามาให้กับเขาและคุณได้พบได้เจอกันเหมือน ที่เขาอาจจะไปขอพรมา อยากให้พบได้เจอคนแบบคุณ ที่เขาก็รอ อยากจะให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงในเร็ววันนี้ก็ได้ที่เขาอาจจะคิด หรือเขากำลังวางแผนอยู่ที่จะ เข้ามาทำความสัมพันธ์ของคุณให้ เกิดขึ้นเป็นจริงให้เด่นชัดขึ้นก็ได้ จากที่อะไรที่รู้สึก คลุมเครืออยู่ตอนนี้ หรือถ้าคุณกับเขาได้งอนกันไป เขาก็จะกลับมาขอคืนดีกับคุณ มันจะเป็นอะไรที่สำเร็จได้ หรือเขาจะเปิดเผยความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้รับรู้ เขาน่าจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับคุณได้รับรู้ก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่ อยู่ในใจของกันและกันที่ คุณจะสัมผัส ถึงกันได้ในตอนนี้ เป็นคนที่จิตใจดีกันทั้งคู่ ทั้งฝ่ายหญิงและชาย มีพลังงาน ความหวังใหม่ ที่จะเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ด้วยก็ได้นะคะ นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางแล้วก็ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Lover แปลว่าเขานั้นอาจจะชอบในความเป็นคุณในทุกอย่างที่ทำให้ เขารู้สึกว่าตกหลุมรักคุณอย่างจัง เหมือนอาจจะรู้สึกว่าบังคับใจไม่ได้ ไม่ให้รักคุณ เลือกคุณต้องการคุณก็ได้ แล้วอาจจะทำให้เขาแบบ ทุกข์ใจแล้วก็ ไม่ค่อยสบายใจในตอนนี้ก็คือทั้งทุกข์ทั้งสุขในเวลาเดียวกัน เพราะว่า เขาไม่รู้จะตัดสินใจที่จะเลือกใครดีที่เหมาะสมที่คู่ควรที่จะถูกรัก ที่คุณ อาจจะเป็นคนที่แบบรักตัวเองได้ดี แล้วก็มีความเป็นคนที่แบบรัก หล่อสวย รวยด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นคนที่แบบดูดีมีเสน่หา น่ารักน่าสดใส หรือ อาจจะด้วยมีคนแบบมารุมล้อมห้อมรักคุณเยอะด้วยนะคะ ดูแล้ว เพราะความน่ารักของคุณนั่นเองมีใครๆเห็นใครๆก็ตกหลุมรักในความเป็นคุณ สวยหล่อเลือกได้ แล้วก็ เลยแบบมีคนมารุมล้อมห้อมรักเยอะ หรือว่าจะมีตัวเลือกเยอะ ที่เขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้ ก็คือมีความโดดเด่นในหน้าที่การงานมีชื่อเสียงที่ใหญ่โต มีหน้ามีตาในสังคมที่ดูแบบสูงส่ง แล้วก็ยังเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดี มีความร่าเริงสดใส รักเกียรติรักศักดิ์ศรี ดูดีมีความจริงใจ อยู่ใกล้ชิด ใกล้ใครก็มีแต่ทำให้ใครก็ ตกหลุมรักในความเป็นคุณนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นความสุข ของ ทุกคนที่เขาปรารถนาที่อยากจะได้มาเป็นคู่ชีวิต เขารู้สึกว่าเหมือนฟ้าส่งมาให้กับเขา ได้พบได้เจอกันได้รู้จักกัน แล้วก็ยังเป็นคนที่แบบทันโลก ทันสมัย ทันยุค แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยโอ้อวด ใครๆก็เลย จึงรู้สึกว่ารักใคร่เอ็นดูคุณเป็นคนพิเศษ แล้วก็เป็นคนที่แบบ รักธรรมชาติ มีเสียงดนตรีในหัวใจ เข้าได้กับทุกคนชนชั้น และยังมีความที่แบบ สมบูรณ์แบบที่สุดที่เขา รู้สึกว่าตั้งแต่พบมาไม่มีใครที่จะ เทียบเท่ากับคุณได้เลยในโลกใบนี้ ที่ ยังมีความที่ปรับตัวได้เก่ง เหมือนตั้งแต่มีคุณเข้ามาเขารู้สึกว่า โลกที่โหดร้ายกลายเป็นโลกที่สีชมพูก็ได้ที่เขา อยากจะแบบ มอบความรัก ให้กับคุณไปครอบครอง ในความรู้สึกของเขาคือเขาอยากจะเริ่มต้นปลูกต้นรักไปกับคุณด้วยเลยก็ได้นะคะ เหมือนความรักของคุณกำลังแบบ กำลังจะเติบโตเบ่งบานในใจของคุณในตอนนี้ก็ได้ที่กำลังจะ ขยับจาก ความเป็นเพื่อน มาเป็นคนที่รู้ใจก็ได้ที่เขาอาจจะแบบ หลอกตัวเองไม่ได้แล้วว่า รักคุณแล้วก็เลือกคุณ เพราะคุณนั้นคือความรักที่สมบูรณ์แบบ ที่สุดที่เขาตามหา และทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้อยากจะเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณ อยากจะตั้งหลักปักฐานไปกับคุณด้วยก็ได้และยังเป็นคนที่แบบ อาจจะดูแบบ ดูดุร้ายดูน่าเกรงขามแล้วก็ อาจจะชอบในความที่คุณอาจจะเป็นคนแบบขี้หึงขี้หวงก็ได้นะคะ และจะเป็นคนแบบที่ชอบเสียสละให้กับ ผู้อื่นหรือครอบครัวคนที่คุณรักหรือ เขาจะรู้สึกว่าตกหลุมรักคุณโดยแบบ ไม่คาดคิดว่าจะรักคุณได้มากขนาดนี้ เพราะคุณนั้น โลกให้คุณเกิดมาเป็นคู่กันนั่นเองมันเป็นอะไรที่แบบ เกินคาดหมายที่เขาอาจจะวางเอาไว้ว่าจะมีคนรักที่ดีๆอย่างคุณที่หลงเหลืออยู่ในโลกใบนี้ที่เขาคิดแบบนั้นก็ได้นะคะ เหมือนคุณนั้นมาพลิกชะตาฟ้าให้กับเขา ให้เขาได้ตั้งหลักปักฐานใหม่ได้ให้เขากลับมามีชีวิตชีวาสดใสได้อีกครั้ง ดังที่ใจเขา ก็ไม่เคยคิดหวังไว้เพราะว่าโชคชะตาอาจจะ ทำให้คุณกับเขาจะต้อง เจอบทเรียนบททดสอบก่อนหน้านี้ก็ได้ เขารู้สึกว่าตั้งแต่มีคุณเข้ามาเขารู้สึกว่าชีวิตเขารู้สึกเปลี่ยนไปเหมือนคิดสิ่งใดก็รู้สึก ได้สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นการงานเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหามาหาเขาโดยที่เขาก็ไม่ได้คาดคิดก็ได้ เพราะว่าเป็นคู่ที่อาจจะมาแบบ ส่งเสริมมาเหมือน เติมเต็ม ให้กันและกันเป็นคู่แบบ คู่แท้เนื้อนาบุญที่จะมาหนุนนำส่งเสริมเติมเต็มในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณและเขาอาจจะเคยขาดหายไปหรือพลัดพรากจากลาไป ที่เขารู้สึกว่าตั้งแต่มีคุณเป็นอะไรที่แบบเหมือนทุกวันเป็นวันใหม่ๆ ที่เขาอยากจะนับหนึ่งใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณนั่นเองที่เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันโลกมันสดใสสวยงามน่าอยู่ ดูมีชีวิตชีวา ก็คือ ชีวิตของเขาแบบมันเปลี่ยนไปตั้งแต่มีคุณเข้ามา มันเป็นอะไรที่สดใสสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วที่เขา ตามหา แต่เขาก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นคุณ ที่ทำให้เขารู้สึก กลับมา อยากกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ที่อาจจะเกิดจากความที่คุณอาจเป็นคนที่แบบ เป็นคน เคยรักกันแล้วก็รู้สึกผูกพันกันไวมาก เหมือนคุณอาจจะเคยเป็นคนรักกันในอดีตชาติก่อนเก่านั้นก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่า ยังไงก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากคุณได้ แม้จะรู้สึกว่า ไม่กล้าแบบ เปิดหัวใจ เพราะว่าอาจจะดูคุณเป็นคนที่แบบดูสูงส่งเลอค่ามาก เขาก็เลยรู้สึกว่า ทำให้เขารู้สึกว่าต้อง อยากพัฒนาตัวเองให้เติบโตมากกว่านี้ ให้เป็นคนที่แบบ มีพร้อมมากกว่านี้ก็ได้ เขาอาจจะคิดว่า คุณนั้นเป็นคนที่แบบ รักตัวเอง ดูแลตัวเองได้ดี มีความสุข มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ และจะเป็นคนที่แบบโลกสดใส มีพลังไออุ่นที่ ดีที่ สวยงาม และจะเป็นคนแบบรัก ธรรมชาติ รัก และดูแลตัวเองได้ดี มีความสดชื่นเบิกบานในหัวใจ ทำให้เขารู้สึกว่า อยู่ใกล้ชิดแล้วมันรู้สึก มีชีวิตชีวา มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเขาไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้มาพบมาเจอกับคุณ แล้วคุณน่าจะมีความที่แบบ ความคิดความฝันที่คล้ายๆกันก็ได้ ก็เลย ดึงดูดกันเข้ามา แล้วน่าจะเป็นคนที่แบบ เอาจริงเอาจังกับชีวิตคนรัก แล้วเขาอาจจะชอบในความคิดความฝันที่คล้ายๆกันกับ คุณนั่นแหละ มีความคิดเหมือนๆกัน น่าจะเป็นคนที่แบบ อยากจะให้คุณแบบ ขี้หึงขี้หวง แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบนะที่คุณ หึงหวงเขารักเขา แล้วก็เป็นคนที่แบบปกป้อง ตัวเองได้ดี มีความสุข น่ารักสดใส ก็คือ ทันยุคทันสมัยทันโลก แล้วก็เป็นคนที่แบบ น่าถูกรักถูกทนุถนอมถูกดูแลเอาใจใส่เช่นกัน นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบในความที่คุณนั้นเป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ เป็นคนที่แบบ ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาต่ออุปสรรคแม้จะมี ระยะทางอุปสรรคขวากหนามแค่ไหนคุณก็ไม่เคยปล่อยมือเข้าไปยังเป็นคนที่แบบ ยังจับมือเขาไว้แน่น ไม่ปล่อยให้เขาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายได้เป็นคนที่แบบ รักจริงจังแล้วก็เป็นคนที่แบบ แบบไม่เผื่อใจไว้ให้กับใครเลย เขาชอบในความที่เป็นคุณแบบ ทำเป็นคนที่แบบวางตัวดี มีความปกป้องสูงมีความแบบเป็น พ่อของลูกแม่ของลูกเป็นคนที่แบบ เก่งกาจสามารถทำงานเก่ง และเป็นคนที่แบบสู้ชีวิต แล้วก็พลิกชะตาของตัวเองได้ แล้วเป็นคนที่แบบมีพลังใจที่ล้นเหลือเป็นคนที่ มีอำนาจอยู่ในตัวเองที่ทำให้เขารู้สึกว่า ต้องยอมรับให้เกียรติคุณ ที่แบบมีความแบบเท่าเทียมชายเขาอาจจะยอมรับในความเก่งกาจสามารถของคุณนะคะเป็นคนที่แบบมีความ ฉลาดสามารถรอบรู้ในตัวเองและเป็นคนที่แบบ มีอำนาจ เหนือจิตใจเขาทำให้เขารู้สึก ยอมได้ในความเป็นคุณที่เขาจะยอมให้เกียรติคุณทุกอย่างให้คุณนั้นเป็นฝ่ายตัดสินใจทั้งที่ เขาก็ไม่เคยยอมให้ใคร เขาอาจจะยอมในความเก่งของคุณนั่นแหละเขารู้สึกว่า คุณแบบ เก่งในทุกอย่างทุกด้านจนเขารู้สึกว่า ต้องยอมรับให้เกียรติคุณ ที่เขารู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะ อดีตชาติก่อนเก่าคุณอาจจะทำ เขาอาจจะทำ คุณกับเขาอาจจะทำบุญไปด้วยกันเยอะ ก็เลยทำให้เขากลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาแบบดูแลรักษาคุณเอาไว้ให้ดีอย่างแน่นอน ก็คือคุณจะมีพลังอำนาจเหนือจิตใจของเขา ที่เขารู้สึกว่า เขาชอบในความเก่งกาจสามารถของคุณนั่นแหละ ทั้งเป็นคนที่แบบ รักษาตัวเองได้ดีมีความ ที่แบบ พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งมองโลกไม่เหมือนใคร เป็นคนที่มี ไอเดียดี เป็นคนที่แบบ มีสติปัญญาที่ชาญฉลาด ที่พลิกสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ คุณก็กลับมาที่จะตั้งหลักปักฐานใหม่ได้ สร้างใหม่ได้ และจะเป็นคนที่แบบ น่านับถือให้เกียรติ เป็นคนที่แบบ ปกป้องคนรักได้ดี มีความเป็นผู้นำสูง ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่เก่งกาจสามารถแค่ไหน เขาก็จะยอมได้ให้กับคุณ แต่ถ้า ดูแล้วฝ่ายชายน่าจะเป็นคนที่แบบ เป็นคู่ที่แบบมีอีโก้กันทั้งคู่ แต่สุดท้ายเขาก็จะยอมให้กับคุณ เพราะเขา กับคุณเป็นคู่กัน แต่เป็นคู่รักจากอดีตชาติ ที่คุณอาจจะ ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาครองคู่กันอีกในภพชาตินี้ ที่เขาจะมาทุ่มเทไปให้กับคุณทุกอย่าง ที่ฝ่ายชายเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะเขา กับคุณเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณที่ไม่สามารถที่จะ อธิบายถึงเหตุและผลได้ว่าทำไมเขารู้สึก ทำไมต้องยอมให้กับคุณ ทั้งที่เขาก็ไม่เคยยอมให้ใคร แล้วก็ คิดว่า ไม่ด้วยจะเหตุผลใดเขาก็จะ ต้องได้คุณมาเป็นครอบครัวคนรัก ที่เขา กับคุณ เป็นคู่กัน เพราะคุณอาจเป็นคนที่แบบ รอเขาได้ในความที่เป็นคนที่อดทนอดกลั้นสูงมาก เขายอมในหัวใจของคุณ ที่เก่งกล้าสามารถ อดทนรอเขาได้ใน ถึงจะ ยังไม่ได้แบบ ได้ครองคู่อยู่ร่วมกันตอนนี้ เพราะว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ ที่คุณกับเขาอาจจะเจอบททดสอบในความ ที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนา มีความที่แตกต่างกัน แต่ก็เป็นคนที่ คุณจะสัมผัสกันได้ด้วยเซนส์ ด้วยสัญชาตญาณบางอย่าง ที่คุณจะรับรู้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเขาเท่าเท่ากับคุณอีกแล้ว ทั้งที่มีความต่างแต่ทำไมทุกอย่างถึงลงตัวได้ ถ้าไม่ใช่คนที่มีจิตดวงเดียวกันในก่อนในอดีตชาติก่อน ก็เขาอาจจะรับในความที่คุณเก่งกาจสามารถนั่นแหละ คือแบบเหนือเทียมชาย เหนือใครผู้ใดที่เขาได้พบได้เจอมา แล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นคุณ ให้คุณแบบ อยู่เหนือใครในโลกใบนี้ ที่ต้องยอมคุณทุกอย่าง ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันนะคะ อาจจะด้วยอีโก้บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขา จบกันไป หรืออาจจะด้วยหน้าที่การงาน หรืออาจจะด้วยโชคชะตายังไม่ถึงเวลา ต้องให้คุณรอคอย แต่คนนี้ก็จะต้องมาพิชิตใจของคุณให้ได้ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ มีอีโก้อยู่พอสมควรที่เขาก็สัมผัสได้ ก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแต่สุดท้ายฝ่ายชายก็ต้องยอมให้กับคุณ เพราะคุณนั้น เป็นคนที่เขารัก เป็นรักแบบ จะเป็นทาสรักทาสพิศวาสให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นสลับกลับกันก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายในสุดท้ายของชีวิตของกันและกัน กว่าคุณจะกับเขาจะได้ พบได้ครองคู่อยู่ร่วมกัน มันอาจจะนานมาก ต้องใช้เวลานานมากที่คุณจะต้องปรับต้องจูนเข้าเข้าหากัน เพราะความที่แตกต่างกัน สิงโตกับคน คุณก็น่าจะ คิดได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะความต่างกันก็เลยทำให้คุณ ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูน และจะเป็นคนที่เก่งกาจกันทั้งคู่ แต่เป็นคู่ บุญคู่บารมี ฝ่ายชายเป็นคู่ที่แบบมากด้วยบารมี แต่ฝ่ายหญิง เป็นคนที่มี อำนาจวาสนา มากด้วยสติปัญญา ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ชอบในความเก่งของคุณนั่นแหละ ที่แม่หมอสัมผัสได้ นี่ก็จะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ